โอ้โห คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยพริกดกมากๆเลยนะคะ มีแทบทุกกิ่งอ่ะไม่ใช่แทบนะคะคุณผู้ชมมีทุกกิ่งเลยค่ะ ทั้งดอกทั้งผลนะคะ อ่า ต้นนี้นะคะ ปลูกหลังหลังสุดนะคะนี่ ดอกออกเพียบเลย วันนี้มีเคล็ดลับดีๆค่ะ เราจะทำสูตรไหนบำรุงพริกกันนะคะ ให้ติดดอกออกผลดกกิ่งแทบหักแบบนี้กันเลยจ้า สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกผักสวนครัว อย่างเช่นพริกมะเขือนะคะ แล้วไม่ติดดอกออกผลสักทีนะคะ ไม่สวยไม่งามนะคะ ใบหยิกใบงอนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาบำรุงด้วยสูตรนี้นะคะ ติดดอกออกผลดกจนกิ่งแทบหักเลยค่ะคุณผู้ชม วิธีไหนพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยดกมากๆเลยนะคะพริกนะคะ ทั้งดอกนะคะ ตอนนี้ก็ติดดอกออกผลแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เก็บกินทั้งปีไม่หวาดไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมเราปลูกไว้กินเองนะคะ สักสองสามต้นนี่ก็ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดให้ยุ่งยากนะคะ เวลานะคะ หน้าไหนเนาะที่พริกมันแพงนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยเรามีต้นเดียวก็เก็บกิน ตลอดทั้งปีเลยค่ะมาดูต้นนี้คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยผลดกมากๆเลยนะคะ เนี่ย สีผิวเขานะคุณผู้ชมดูมันวาวเลยค่ะนี่ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาทำสูตรบำรุงพริกนะคะ ให้ติดดอกออกผลดกกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เก็บกินแบบนี้ได้เลยนะคะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะสำหรับบำรุงไม้ผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำบำรุงพริกนะคะ ให้ติดดอกออกผลดก มีอะไรบ้างฮอร์โมนไข่ค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะฮอร์โมนไข่ช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ ใบเขียวต้นอวบ แล้วก็มีดอกออกผลให้เราเยอะๆนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ในนี้ก็จะมีไข่สองฟอง น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ คุณผู้ชมจะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือขาวก็ได้นะคะ นมเปรี้ยวนะคะหนึ่งขวดนะคะหนึ่งขวดเล็กนั่นเองค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คุณผู้ชมก็นำส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะถ้าตีไข่ให้มันแตกนะคะ แล้วก็หมักใส่ขวดที่มีฝาปิดมิดชิดแบบนี้นะคะเขย่าขวด ทุกวันนะคะ เพื่อเขาจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนเป็นชั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็วางไว้ที่ร่มสี่วันใช้งานได้ค่ะ ยิ่งนานวันไปยิ่งมีประสิทธิภาพสูงนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ต้องเปิดฝาคลายฝาเพื่อระบายแก๊ส วันเว้นวันนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่ขวดเขาจะได้ไม่บวมแล้วก็ไม่ระเบิดนะคะ ต่อไปค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะดึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะทำให้ดินร่วนซุยทำให้ดินดีนะคะเร่งพืชให้โตเร็วเขียวงามปราศจากโรคต่างๆนะคะป้องกันพวกแมลงต่างๆนะคะไม่ให้มารบกวนต้นไม้ของเรานั่นเองนะคะสองสิ่งนี้มารวมกันนะคะโหต้นพริกออกดอกผลดกมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเขือมะนาวนะคะใช้สูตรนี้ได้ไหมคะได้เช่นกันค่ะวิธีทำแม่จิ๋มจะวางไว้ใต้ลิงก์นะคะถ้าฟังไม่ทันจดไม่ทันนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ มาดูอัตราการใช้นะคะน้ำยี่สิบลิตรนะคะฮอร์โมนไข่นะคะ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งแก้วสองร้อยมลค่ะแต่นี้แม่จิ๋มจะใส่บัวรดน้ำนะคะสิบลิตรแล้วก็ใส่อย่างละครึ่งนะคะ ฮอร์โมนไข่สองช้อนค่ะเขย่าขวดก่อนใช้นะคะ ต่อไปค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ครึ่งแก้วหนึ่งร้อยมลค่ะ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ถ้าพืชต้นเล็กนะคะก็ลดปริมาณลงถ้าต้นใหญ่ก็เพิ่มปริมาณนะคะสูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะใช้บ่อยๆนะคะใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้เลยค่ะจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้ค่ะเพื่อเร่งการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปรด พริกกันได้เลยจ้า ก่อนที่เราจะไปบำรุงพริกกันนะคะคุณผู้ชมเคล็ดลับง่ายๆนะคะเวลาคุณผู้ชมปลูกพริกในกระถางนะคะเราควรที่จะหาวัสดุคลุมดินนะคะเพื่อรักษาความชุ่มชื้นค่ะยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นนะคะผิวดินก็จะแห้งง่ายๆนะคะจะเป็นเศษฟางนะคะเป็นหรือว่าจะเป็นเศษใบไม้ก็ได้นะคะ เป็นหญ้าแห้งอย่างเงี้ยค่ะใช้ได้หมดเลยนะคะหรือว่าง่ายที่สุดนะคะคุณผู้ชมใช้กาบมะพร้าวสับได้เลยแต่ว่าควรที่จะล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำนะคะเพราะว่าในกาบมะพร้าวสับเขาจะมีสารแทนนินค่ะคุณผู้ชมสังเกตได้เวลาเราล้างน้ำเนาะมันจะเป็นสีออกส้มๆนะคะตัวนั้นจะเป็นสารแทนนินไม่ดีนะคะทำให้ต้นไม้ของเราแคระแกรนและที่สำคัญอาจจะทำให้ พืชของเราไม่โตใบเหลืองนะคะ สะสมมากๆอยู่ก้นกระถางนะคะทำให้พืชของเราต้นไม้ของเราตายได้เลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะแต่ว่าสำคัญมากๆนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะดกมากๆเลยค่ะ ลดเลยจ้าด้วยสูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็จะได้พริกดกๆแบบนี้กันเลยจ้า ราดรดทางดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ เวลาที่เหมาะสมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมให้อาหารหรือว่าให้ปุ๋ยทางใบนะคะ ควรที่จะเป็นช่วงเช้านะคะ ก่อนเก้าโมงเช้าค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ปากใบของต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ เปิดรับสารอาหารได้รวดเร็วและนำไปใช้ได้ทันท่วงทีนะคะ ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ คุณผู้ชมใช้บ่อยๆนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้เนาะเขาจะได้แข็งแรงโตเร็วติดดอกออกผลดกๆแบบนี้นะคะ ดอกไม่ร่วงค่ะ และนี่จะเป็นเทคนิคดีๆนะคะ ที่แม่จิ๋มนำมาแนะนำคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ มะเขือได้ไหมคะ ได้ค่ะ นี่มะเขือเทศนะคะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยใบกำลังสวยงามเลยนะคะ คุณผู้ชมลดเลยค่ะ เร่งการติดดอกนะคะ เร่งการออกผลค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงต้นนะคะ ให้เขาแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะให้ดอกให้ผลเราค่ะ มะนาวค่ะ ว้าว คุณผู้ชม คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ที่แม่จิ๋มพาทำเอ่อสาวมะนาวนะคะไม่ถึงเจ็ดวันค่ะ คุณผู้ชมมหัศจรรย์พันลึกมาก ตอนนี้นะคะ ดอกออกเพียบเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือผลที่เขาออกแล้วเรียบร้อย คุณผู้ชมดูจะได้ผลจริงๆมากเลยค่ะ สูตรไหนนะคะ ฟื้นฟูต้นมะนาว คุณผู้ชมรีบไปทำเลยนะคะ ไปดูคลิปแม่จิ๋มเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ ยอดใหม่ออกมาแล้วใบใหม่แตกเร็วมากๆ แม่จิ๋มใช้สูตรไหนนะคะ เห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อันนี้พามาอัปเดตจริงๆเลย เห็นไหมแม่จิ๋มตัดใบออกหมดเลยค่ะ แล้วดอกเขาออกมาเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย ว้าว บำรุงด้วยสูตรนี้ได้ไหมคะแม่จิ๋มได้เช่นกันค่ะ นี่ คุณผู้ชมก่อนลดเลยจ้า คุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นแฟนคลับแม่จิ๋มเนาะ เนี่ยกระถางนี่แหละที่แม่จิ๋มพาทำเนาะ ตัดกิ่งเรียบร้อยนะคะ ใบเขาเหลืองนะคะ โทรมๆมากๆ แล้วก็โอ้โห เห็นผลเร็วมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เห็นไหมคะ ใบยังไม่แตกออกมาเยอะเลยนี่ค่ะ ยังเล็กๆอยู่เห็นไหมแต่ดอกเธอออกมาเยอะมากนะคะเนี่ย ว้าว ดูกิ่งนี้นะคะ คุณผู้ชมดูสิคะนี่ดอกออกเต็มเลย เนี่ยออกทุกกิ่งที่แม่จิ๋มตัดเลยเนี่ยค่ะ อืม ดกจริงๆเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้สูตรนี้บำรุงต่อได้เลยค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชมสำหรับการบำรุงต้นพริกมะเขือนะคะ ไม้ผลนะคะ พืชผักสวนครัวต่างๆนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะได้มีพริกมะเขือดกๆไว้เก็บกินตลอดทั้งปีเลยนะคะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ และก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนรอชมคลิปใหม่ๆนะคะ ว่าแม่จิ๋มจะนำเคล็ดลับอะไรมาฝากอีกในรอบหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ